โอมพญาเสือลูกกูเจ้าคู่แห่งขุนเขากูเอ่ยพญาเสือลูกกูเจ้าคู่กูเอ่ยจิตมึงอยู่ใสจิตมึงอยู่หนใดมึงจงหูพญาเสือกูเอ่ยมึงอย่าแอบเล่นพญาเสือกูเอ่ยมึงอย่าแอบหลีกูจักตั้งเครื่องส่งเงียบจิตพญาเสือมึงจงมาหากูจงบังเกิดเกิดมหาสิทธิพญาเสือแห่งดงพญาไฟเจ้าแห่งขุนสัตว์ทั้งหลายให้จงมาสิงสู่กับกูมาแล้วสิงแล้วจงบังเกิดพญาเสือพญาโคพญาข้าราชสีนั่งว่ามหาอิทธิฤทธิ์ผู้โตนมพทะเอกะมังสาจงบังเกิดคำล่ามทั่วพื้นป่าตามึงหอนดังไฟเตโชคุณนั่งปฏิจยาเสมาทางมาเลยะมาเลโยมาเลโสพญาเสือกูตามันหอนดังไฟคำล่ามเสียงดังมีมีอายอีผู้ใดเทียบเทียมพญาเสือกูใด นามาอะบุสสะอีอะอีนั่งพญาโคกึ่งทวารานั่งสาธุสาธุสาธุ